เราก็กลับมาอีกครั้งนะผมกับ ARK Survival ใน mod ไททันในตำนานของเรากัน ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราก็จับไปแล้วตั้งหลายตัว ทั้งกอซิล่า เมกากอซิล่า และตัวอื่นอีกมากมายกันเลย และในคลิปนี้เราก็จะมาจับกันต่อ และไปดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวส้นตีนอะไรมากันบ้าง และก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมนะฮะ DZee Zone เว็บ ไอ ดี ไก่ตันสุดเจ๋งของ DZee เอง ถ้าใครเป็นสายฟรีก็สามารถสมัครเว็บนี้ได้ เพราะว่าในทุกๆวันเสาร์ผมก็จะมาแจก ไอ ดี กันด้วย อย่าลืมไปสมัครสมาชิกกันด้วยล่ะ และก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง สองพัน ไลค์กันด้วย โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มกันได้เลย ในตอนนี้เจ้า DZee ของเราก็กำลังเวียนวนอยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งเราก็อยู่บนหัวของเจ้าเมกากอซิล่าด้วย แม่งโคตรสูงเลยนะครับตอนนี้เนี่ย ซึ่งผมนั้นก็ได้เตรียมเสบียงอาหารอยู่ที่บ้านของเรา เพราะว่าเราเนี่ยก็จะไปจับตัวต่อไปกัน ซึ่งมันก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ นั่นก็คือเจ้าคิงคอง เจ้าโรแดน และก็เจ้าคิงคิโดราซึ่งเจ้าโรแดนนี่เอาจริงๆผมก็เพิ่งหา mod มันเจอนะครับ และบอกเลยว่าตัวนั้นแม่งโคตรโหดมาก แล้วเมื่อผมฟาร์มไปฟาร์มมา มันนั้นก็ได้เวลาที่เราต้องออกซิ่งกันแล้วเว้ย ซึ่งตัวที่ผมจะเลือกนั้นมันก็คือเจ้ามอทราเพราะว่าเจ้าตัวนั้นมันก็สามารถบินได้ และมันก็น่าจะสำรวจ map ได้แบบโคตรเร็วแน่นอน แต่ปัญหาก็คือไอ้เจ้าตัวนั้นมันก็บินอยู่บนฟ้าแหละครับ และมันก็ทำให้เราไม่สามารถขึ้นไปบนหัวของมันได้ แล้วพวกอีเคมันเป็นพือละครับนี่ เรานี่ก็เกิดความชิบหายอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้ามอทราของเรามันก็ลอยอยู่แบบนี้ แต่มันเรียกก็ไม่ลงด้วย แล้วทำพรือให้มันลงละนี่ กดก็ลงไม่ได้ชิบหายเลยกู โคตรบันเทิง เจ้า DZee ของเราก็เลยใช้เจ้าชินก็ซิล่าในการเข้าไปหาเจ้ามอทรากันนะครับ แต่กว่าจะขึ้นได้นี่บอกเลย เสียเวลาชีวิตไปเยอะมาก แม่งทำไมมึงไม่ลงมาจอดที่พื้นไว้เจ้ามอทรา แต่สุดท้ายเราก็สามารถขี่มันได้แหละครับ และขอบอกไว้เลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นตัวที่เร็วมาก ซึ่งเอาจริงๆความเร็วพื้นฐานของมันก็เร็วกันอยู่แล้ว แต่ในตอนนี้ผมก็ได้ใส่ speed costume ให้กับมันทำให้มันได้บินเร็วกว่าเดิมซะอีกแหละครับ และเมื่อบินไปบินมา เรานั้นก็อยากลองพลังของเจ้าตัวนี้กับพวกสัตว์แถวๆนั้นกันสักหน่อยนึง ในตอนนี้ผมก็บินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือเราก็ยังไม่เจอตัวส้นตีนอะไรเลย ทั้งเจ้าโรแดน เจ้าคิงคอง และก็คิงคิโดรานะฮะ โอเค จัดการสัตว์แถวๆนี้กันหน่อยดีว่าเป็นไงนะ มา เต็มที่ขี้เต็มซ่วม ซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้บินหาเจ้าไททันกัน และผมก็หวังว่าจะเจอสักตัวสองตัวกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ และเมื่อบินไปแล้วก็บินมา ในที่สุดเราก็ได้เจอเข้ากับเจ้าคิงคองแล้วเว้ยแต่ปัญหาก็คือทำไมเจ้าคิงคองตัวนี้มันตัวเล็กจังเลยวะ เดี๋ยวนะ ผมก็มาเจอแล้วนะผมไอ้คิงคอง mod นะ แต่ปัญหาก็คือไอ้คิงคองตัวนี้แม่งตัวเล็กชิบหายเลย จะเล็กไปไหนวะเนี่ย บันเทิงเลยแม่งตัวเล็กมาก เดี๋ยวเราไปหาตัวใหญ่กว่านี้หน่อยซินะ mod Abyss เผื่อว่าจะมีอยู่ มันก็ทำให้ผมเนี่ยบินซิ่งกันต่อไป เพื่อที่เรานั้นจะหาเจ้าคิงคองใน mod Abyss ซึ่งผมก็จำได้นะครับว่าเจ้าคิงคองตัวนั้นมันตัวใหญ่กว่าตัวนี้เยอะเผื่อว่าเราจะได้คิงคองตัวใหม่มาเนาะมันก็ทำให้ผมกับเจ้ามอทราได้บินตรงเข้าไปในป่าสนกันเพื่อว่าเราจะเจอเข้ากับเจ้าลิงกันสักหน่อยนะครับและผมก็ได้บินเวียนวนอยู่แบบนั้นแต่จนแล้วจนรอดเราก็ไม่เจอเจ้าลิงหน้าโง่เลยแม้แต่ตัวเดียวมึงหายไปได้หมดวะเนี่ยพี่แกก็เลยต้องจำใจกลับมาจากแถวทะเลทรายและต่อไปเราก็น่าจะต้องจับเจ้าคิงคองตัวนี้แหละมั้งซึ่งไอ้เจ้าคิงคองตัวนี้เลเวลของมันก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับและค่าสลบก็แค่ สี่พัน เท่านั้นเองและผมนั้นก็ได้ craft ลูกดอกอาบยาพิษเอาไว้และการทำให้มันสลบแค่ลูกดอกอาบยาพิษของเราก็น่าจะไหวนะครับไม่ต้องเอาเจ้าสกอลคอลเลอร์มาเลยและเมื่อเราเตรียมการทุกอย่างกันพร้อมแล้วปฏิบัติการจับเจ้าคิงคองหน้าส้นตีนก็ได้เริ่มขึ้นทันที มาเว้ยเรามาลองดูกันเซ่ว่าจะจับมันได้หรือเปล่านะครับดูสิตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไอ้คาโนคาโนเล็กโก ขอจัดการมันก่อนก็แล้วกันนะพี่คาโนตัวนี้เดี๋ยว มาจัดการจัดการเลยยิงไปหนึ่งดอกก็ชอกช้ำนะครับเลยมันก็สลบไปเลย และคาโนมันก็มาอีกแล้ว บันเทิงแล้วก็ บันเทิงแล้ว โอเคเราก็จัดการใส่ของแดกให้กับมันไปเลยนะครับไหนแล้ววะนี่ฮะเบอร์รี่สีขาวจัดการ แดกเข้าไปเลยนะมึง แดกเข้าไป จากนั้นผมก็ได้รอเวลานะครับเพื่อที่ให้เจ้าคิงคองตัวนั้นตื่นและในระหว่างนั้นผมก็ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแถวๆนั้นกันไปด้วยเพื่อว่ามันจะโจมตีเจ้าคิงคองของเรานะครับและรอเพียงแค่ไม่นานในที่สุดไอ้เจ้าคิงคองหน้าส้นตีนตัวนี้มันก็ตื่นขึ้นมาแล้วละเว้ยและเมื่อเราขี่มันปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ไม่ใหญ่เหมือนที่เราคิดจริงๆด้วยแม่งตัวเล็กชิหายเลยว่าแล้วผมกับเจ้าคาริล่าคองตัวนี้ก็ได้ออกฟาร์มเวลกันซึ่ง damage แรกเริ่มของมันก็น้อยนิดนะฮะเพียงแค่สี่ห้าร้อยเท่านั้นเองบอกเลยล่ะครับว่าเจ้าตัวนี้แม่งกากแน่นอนและเมื่อเราฟาร์มไปฟาร์มมาปรากฏว่าแถวๆนั้นมันก็มีฝูงลิงคิงคองอยู่แล้วเว้ยพี่แกก็เลยไปจัดการมันเข้าให้เลย คิงคองมาแล้วเว้ย ฉันคือราชาคิงคองพวกแกมันคิงคองเก นายหาเพียหมดตบแม่ง ตบไปหมดเลย แกไอ้หน้าจืดเคว้งหินใส่แม่งโอ้มันมันเพื่อนกลับมึงตายไปซะ นี่โอ้ใส่หน้าแม่งเลย <laughs> ร้อยและหลังจากที่เราจัดการพวกเจ้าคิงคองพวกนั้นเสร็จกันแล้วพี่แกก็ได้มาฟาร์มเวลฟาร์มอะไรกันต่อนะครับและเมื่อผมอัพค่าพลังเสร็จทั้งหมดปรากฏว่าไอ้เจ้าคิงคองตัวนี้แม่ง skill การโจมตีของมันก็มีเพียงแค่สอง skill เท่านั้นเองแม่งกากกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้เจ้าคิงคองตัวนี้ แม่งมีอยู่สอง skill เท่านั้นเองนั่นก็คือการคลิกซ้ายก็การคลิกขวานะครับคลิกซ้ายนี่ก็จะเป็นการตบส่วนคลิกขวาก็จะเป็นการขว้างหินแค่นี้เลยนะครับ skill อื่นไม่มีนะครับโคตรกากครับบอกเลย อุตส่าห์หามดมาลง บ้าบอ ไหนลองพามันมาเทียบดูกับตัวอื่นดูซินะว่าจะเป็นยังไง นี่ครับเทียบกับเจ้า สกอร์คอลเลอร์นะครับก็ไม่เกินแขนนะครับไปเทียบกับกอซิลล่าดูสิ กอซิลล่านี่เทียมตาตุ่มนะครับ โอ้โหโคตรสั้นโคตรเตี้ย ส่วนไอ้เจ้าเมกากอซิลล่านะผมนี่ ส้นตีนเท่านั้นเอง อย่าไปสู้ผึดนะครับอย่าไปสู้ผึดไม่งั้นมันเหยียบตายกาหงแน่นอนเลยครับโอเคกูยอม และในตอนนี้เราก็จับได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับแสดงว่าเหลืออีกสองตัวนั่นก็คือเจ้าโรแดนและเจ้าคิงคิโดราส่วนตัวอื่นนอกจากนี้ผมก็ยังหามดไม่เจออีกเหมือนกันจากนั้นพี่แกก็ได้กลับมาที่บ้านนะครับและผมก็นึกขึ้นได้แล้วเว้ยว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถ craft ชุด Tek ได้แล้วซึ่งมันก็เป็นชุด Tek ที่ทำให้เราบินได้นะครับและรอช้าอยู่ใหญ่ละมึงพี่แกก็จัดการ craft ชุดนั้นมากันเลยและมันก็บังเอิญพอดีแหละครับว่าของทั้งหมดในตอนนี้มันนั้นก็เพียงพอในการ craft ชุดนั้นกันแล้วและมันก็ได้เวลาที่ไอรอนแมนต้องออกโรงเลยแหละครับมึงเรียกผมว่าไอรอนแมนกูมาแล้วนี่ฮะพุ่งได้ด้วย พุ่งพุ่งไปสิพุ่งเออ พุ่งเลยไว้นี่ โคตรแก้วนะครับเราลอยได้เร็วทีนี้แหละสามารถจับสัตว์ได้แบบสบายหรือ พุ่งไปเลย และจากนั้นมันก็ได้เวลาที่เรากับเจ้ามอทราต้องออกไปหาไททันตัวต่อไปกันแล้วซึ่งผมมองว่าเราก็จะเจอเข้ากับเจ้าโรแดนกันสักก่อนนะครับซึ่งเจ้าโรแดนผมก็คิดว่ามันก็น่าจะไปเกิดแถวๆภูเขาไฟเพราะว่าพลังอำนาจของมันมันก็จะเป็นพลังเพลิงนะครับแถมในหนังมันก็จะผุดมาจากภูเขาไฟกันด้วยจากนั้นพี่แกก็ได้ซิ่งหาอยู่สักพักหนึ่งและมันก็เป็นเวลาเพียงแค่ไม่นานเราก็ได้เจอเข้ากับเจ้าโรแดนแดนสนธยาเลยล่ะครับมึงบอกเลยว่าบันเทิงโอ้โหมาเจอเข้ากับเจ้าโรแดนแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ภูเขาไฟนะผม โอ้มันตามกูมาด้วยตามกูมาด้วย เคมาลองดูกันหน่อยนะว่าเราสามารถยิงมันได้หรือเปล่านะครับ มามึงมานี่มาใกล้ๆกูนี่ มามามาไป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 มาลองดูกันหน่อยโอเค ใช้หน้าไม้ได้นะครับมันมาแบบนี้แล้วก็ห้า สี่ สาม สอง action ยิงเข้าไป ที่เหลือก็รอโดนไหมโดนเฉยนะครับโดนโอเคน่าจะอีกดอกหนึ่งก็น่าจะจอดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งเตรียมตัวขออีกหนึ่งดอกให้ชอกช้ำนะครับ โอเคยิงนี่ โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า โอเคโดนสลบไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหลังจากที่เรายิงค่าสลบใส่มันกันแล้วไอ้เจ้าตัวนั้นมันก็ฟุบหลับลงไปเลยนะครับจากนั้นผมก็พยายามใส่เนื้อให้กับมันโดยที่เรานั้นหารู้ไหมว่าเจ้าตัวนี้มันจับแบบ passive เลยมึงคือก่อนหน้านี้ผมก็ลืมดูนะครับทำให้การที่ทำให้มันสลบเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยโอเคนะกูฆ่าไปก่อนก็แล้วกันและผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเจ้าโรแดนตัวใหม่มันจะโผล่ขึ้นมาและเมื่อเราฆ่ามันเสร็จเพียงแค่ไม่นานแล้วครับไอ้เจ้าตัวนั้นมันก็โผล่ขึ้นมาจริงๆและมันก็ทำให้ยกที่สองกับเจ้าโรแดนตัวนี้ได้เริ่มขึ้นทันทีเลยล่ะครับพี่น้องเราก็มาเจอกับเจ้าโรแดนอีกแล้วนะครับ อ้าวพลังอะไรของมันวะเนี่ย โคตรโหด ซึ่งเจ้าตัวนี้มันก็จับแบบ passive นะครับแต่ปัญหาก็คือเราจะจับยังไงก่อนนะครับมันจะโจมตีกูอย่างเดียวเลยดูดิ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมากูยืนบนหัวเจ้ามอทราดูซิว่าจะเป็นยังไง มาเลยมา อ่า มาเจอหน่อยสิกูจะกด E ทันหรือเปล่ามา มาเลย จัดไปเอ้ยเอ้ย เอา เอาโรแดนตาย มอทรามันก็โหดเกิน และก็นั่นแหละครับเจ้ามอทราของเราแม่งก็โหดเกินทำเอาเจ้าโรแดนตัวนั้นซิเบ้งค้างคอกไปเลยจากนั้นพี่แกก็ได้ warp กลับมาที่บ้านของเราเพื่อที่เรานั้นจะมาส่งเจ้ามอทราและผมก็จัดการ warp กลับไปที่นั่นเพราะว่าผมนั้นจะจับเจ้าโรแดนให้จงได้และเมื่อเรา warp กลับไปเท่านั้นแหละมึงความชิบหายก็มาถึงตัวกูเลย ฝากลูกเมียข้าด้วย แต่พี่เกก็ไม่ยอมเลยครับเจ้า DZee ของเราก็เลยจัดการ craft ชุดของเรากันไหมและผมนั้นก็อยากจะไปจับมันให้ได้และผมนั้นก็ได้ใช้เวลา craft ชุดอยู่สักพักหนึ่งและเมื่อเรา craft ชุดเสร็จกันแล้วพี่แกก็ได้ warp กลับไปยังภูเขาไฟเพื่อที่เราจะจับเจ้าโรเดนตัวนั้นมาเลยล่ะฮะ รอบนี้บอกตรงว่าผมมาลุยเดี่ยวกูจะจับเจ้าโรเดนให้ได้ ไหน passive กูต้องการกด E ให้กับมึง มาสิ มาสิ ไปไหนแล้ววะ เอาสู้สู้แล้ว ว้าวโผล่มาแล้ว กูจะตายหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่โตมากปีกกระพืออ้าวจะตายห่าเพิ่มเลือดไม่ได้ด้วย มาเถิงแล้วกูมาเถิงแล้ว เราจะเป็นโทรุกนักโตนะครับเราจะลงจากหลังหัวของมันแบบนี้แหละนะครับ มึงอยู่นิ่งๆไม่ได้วะ นิ่งๆก่อน ใจเย็น โอ้ โอ้โห พอกูจะลงแล้วมึงหนี ชิบหาย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กูตายเลย และบอกเลยแหละครับว่ามันเนี่ยก็ทำให้ผมยอมแพ้ซึ่งผมเนี่ยก็พยายามจับมันอยู่หลายรอบมากๆแต่สุดท้ายเราก็ไม่สามารถจับมันได้และผมก็หาวิธีจับมันไม่ได้ด้วยล่ะครับพี่แกก็เลยจัดการเรียกมันมาเลยเพื่อที่เราจะมาดูพลังของมันสักหน่อยอันนี้ขอโทษด้วยนะครับที่เรียกมาและเมื่อเราได้มันมาแล้วพี่แกก็จัดการฟาร์มไว้ไว้กับมันและผมก็ใช้เวลาฟาร์มเพียงแค่ไม่นานแหละครับในที่สุดเจ้าโรแดนของเรามันก็พร้อมที่จะออกศึกกันแล้วและนี่ก็คือเจ้าโรแดนของเรานะครับ นี่นะครับขอเรียกมาเลยก็แล้วกันนะเพราะว่า หาวิธีจับไม่เจอนะครับจับยากมากดูดิเป็นนกเอ่อพลังลาวาหรือวะนะครับ มันผุดมาจากภูเขาไฟตัวนี้ โอเคขึ้นบินอืมตัวนี้ขึ้นบินเร็วนะครับอ่ามาดู skill ของมันเลยดีกว่านะครับผม skill คลิกก็จะเป็นการจิกหัวธรรมดานะครับคลิกขวา คลิกขวาก็จะเป็นเอาตีนแบบเกี่ยวๆไปนะครับ ต่อไปเป็น skill Q นะครับผม skill Q นี้น่าจะเป็น วู้ รู้สึกว่า skill นี้มันมีในหนังด้วยนะครับใช่ไหม ที่มันตีขึ้นไปนะครับ ให้เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นี่ตายหงตายหาหมดเลยโอเคอ่า skill Q มัน reload อยู่นะครับต่อไปเป็น skill X นะครับ X C โอเคได้แค่ C นะครับ C คือคำรามนะครับ ไอตัวนี้มันต้องบินว่ะมันถึงจะใช้ได้นะครับอ่ามาลองดู skill C หน่อยดิ C โอ้พุ่งเข้าไปพุ่งแบบอ่าแบบเกลียวนะครับเรียกว่าอะไรวะเออเกลียวแหละนะครับ นี่ฮะเกลียวไป very good อันนี้คือ skill C นะครับเห็นเหมือนกับเจ้าเมกานะครับตัวนี้นะครับ ไหนลองดูดิ skill C ฟึบไอ้แสนกว่า ตายไหม ไม่ตายนะครับ เรานี่แหละจะตาย skill C คือการพุ่งนะครับต่อไปเป็น skill X นะครับ X ก็คือการแบบนะอ่าเอาตีนข่วน shift Q ว้าว ระเบิดเถิดเทิงนะครับแล้วถ้า shift C ล่ะ ไม่แน่โอ้โห shift C จะเป็นการพุ่งนะครับ damage โคตรโหดมากเมื่อกี้พุ่งแบบเกลียวใช่ไหม skill C นี่จะพุ่งแบบเกลียวนะครับ ส่วน shift C นี่มันจะพุ่งแบบ ปิ้ว หูย โรแดนติดโทโบ บวกไนตรัส บวกไฟบวกอะไรทั้งหมดเลยนะครับ แก้วแก้วตัวนี้ ถ้า skill คลิกเอ่อ คลิกตัวกลางอ่ะเขาเรียกอะไรคลิกลูกกลิ้งครับมันก็จะพ่นไฟขึ้นมานะครับ เอ้ยถือว่าดีนะครับตัวนี้โอเคเลย มาลองดูเออ shift C ไป ตูมตามตูมตามใหญ่โตโอ้โหเฮ นี่ วู้ ร้อยแรงแกงัว เอ้เอ้ อุ้ย skill โคตรโหดเลยนะพอๆกับไอ้ยักษ์ถึกของเราเลยนะครับไอ้ มันชื่ออะไรไอ้เดิร์กนะครับ ตัวนี้โคตรโหด skill อื่นไม่น่าจะมีแล้วนะครับไม่ฮะ skill นี้คือ skill ในหนังครับที่มัน ตีปีกกระเพื่อมขึ้นไป เฮ้ยประมาณนี้นะครับตัวนี้โคตรแจ๋วและในตอนนี้ทีมงานสัตว์ยักษ์ของเรามันก็ขาดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเจ้าคิงคิโดราซึ่งไอ้เจ้าคิงคิโดราเราเนี่ยก็ต้องเรียกมันมาเพื่อที่เราจะจับมันนะครับคือมันก็ไม่ค่อยเกิดตามธรรมชาติหรอกแต่ก่อนอื่นพี่เกก็ต้องกลับไปที่บ้านเพื่อฟาร์มของกันและปรากฏว่าในตอนนี้เรานั้นก็ยังขาดเนื้อเน่ากันอีกเยอะเลยแหละครับผมกับเจ้าสเกลคอลเลอร์ก็เดี๋ยวว่าไปยังทะเลทรายและเราก็จัดการแดกพวกอีแรงกันและมันก็ทำให้เราได้เนื้อเน่ามาเยอะแยะมากและผมก็จัดการแบบนี้อยู่สักพักและเมื่อเราได้เนื้อเน่ามาเยอะแล้วพี่แกก็ได้วาร์ปกลับมาที่บ้านและเมื่อวาร์ปกลับมาถึงไอ้เจ้าคิงคิโดรามันก็โผล่มาทันทีเลยเราก็ได้เนื้อเน่ามาเยอะเลยนะครับตอนนี้โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้วไอ้คิงคิโดรา อ้าวตัวใหญ่โตมาก โอ้โหสกอร์คอลเลอร์กูตัวเล็กไปเลยอ่ะนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน ดูสิครับ ค่าสลบของมันนี่สองล้านหกนะครับของงับสักทีสองที ของงับหน่อยของงับหน่อยโอเคค่าสลบก็น่าจะพอทำได้อยู่นะครับนะ จัดการมาเลยดีกว่า งับแบบกระจายงับ งับไป งับ อย่าหนีก็พอนะงับ งับเลย วันแล้วพี่แกก็ไม่รอช้าเราเนี่ยก็ได้ยัดเนื้อให้กับมันซึ่งเจ้าตัวนี้มันก็กินเนื้อสุกธรรมดาเท่านั้นเองนะครับและจากนั้นผมก็ได้ขึ้นมาเตรียมของที่บ้านของเราและผมก็ได้รอเวลาอยู่นานมากและเมื่อเรารอไปรอมาในที่สุดไอ้เจ้าสามหัวตัวนั้นมันก็กลายมาเป็นของเราแล้วล่ะครับมึงไงซึ่งเอาจริงๆไอ้เจ้าคิงคิโดรานี้บอกเลยล่ะครับว่าเป็นตัวที่โคตรใหญ่มากและรู้สึกว่ามันก็อลังการงานสร้างมากด้วยสามหัวสองหางดูแปลกๆเหมือนกันนะครับมึงและจากนั้นพี่แกก็ได้พามันออกไปฟาร์มเวลกันสักหน่อยซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าพลังนี่โคตรโหดมากแต่สุดท้ายปัญหามันก็เหมือนเดิมเลยคือเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกมันก็ไม่ค่อยมาแถมเราก็ตกจากหลังมันด้วยแหละฮะและก็ให้ขึ้นพรือแล้วที่นี่ไอ้เจ้าคีโดรา มึงลงมาหน่อยได้เปล่า กูขึ้นไม่ได้เนี่ย ชุดก็ไม่มี ชิบหายแล้วไม่ลง นี่แหละครับความบันเทิงของไอ้พวกตัวนี้นะครับมันตัวยักษ์เกินเรียกไม่ค่อยมา บ้าบอจริงเชียว กลับบ้านก่อนก็ได้วะกู นี่ครับการบินก็ถือว่าเร็วพอใช้ได้อยู่นะครับซึ่งมันตัวใหญ่โตอลังการมากนะครับผม ดูดิ โอ้สัตว์ กระตุกแล้วเนี่ย มามาถึงทะเลทรายแล้วนะครับมาลองดูกันหน่อยว่าพลังอำนาจของมันจะโหดร้ายขนาดไหนนี่ดูดิมาครับ skill คลิกของมันนะครับก็จะเป็นการเอาหัวจิกพื้นนะแบบนี้ อ่า งับๆเข้าไปนะครับ damage ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ถ้ายืนพื้นนี่ถ้าคลิกขวานะครับมาลองดูกันถ้ายืนพื้นคลิกขวามันจะเอาปีกตีนะครับ นั่น โอเค ปีกใหญ่โตอลังการใครมันจะต้านเอาไว้อยู่นะโอเคครับนี่คือสอง skill ที่ยืนพื้นนะครับ ดูดิตีปีกนะครับ วับ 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 วับก็ไป สุดยอดนะครับผม ต่อไปมาดู skill Q กันหน่อย skill Q ตอนยืนพื้นนะครับจะเป็นยังไงฟืบ อืมพ่นเข้าไปนะ พ่นขี้ปากนะครับ พ่นแก้ว skill Q ไปแล้วต่อไปเป็น skill X นะครับ skill X เนี่ยก็คือเอาหัวแบบลากไปกับพื้นนะครับ skill X นะครับเอาหัวกวาดพื้นอ่า หัวกวาดพื้นไปแล้วลูก โอเคมันต้อง reload นิดนึงนะครับต่อไปเป็น skill C นะครับ skill C นี่จะคำรามเฉยๆนะครับผมอ่าต่อไปเป็น shift Q shift Q จะเป็นไง ยืนแล้วก็ ว้าว เรียกสายฟ้าลงมานะครับ อ้าว เช็ดแค่ ต่อไปเป็น shift X นะครับ shift X ก็เหมือนเดิมนะผมเอาหัวกวาดพื้นนะครับแล้วก็ shift C shift C ก็น่าจะคำรามเหมือนเดิม โอเคประมาณนี้นะครับ มาลองดูแบบ บินกันดูบ้างนะครับซึ่งการบินแล้วก็การยืนพื้น skill มันก็จะแตกต่างกันนะครับ บินนี่ถ้าคลิกขวามันก็จะยิงแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมมันจะยิงนะครับ very good อืม แล้ว Q ล่ะ เอ้า เฮ้ยกูตายได้ไงเนี่ย What ตายได้พลือโหล งงแล้ว แบบนี้งงเลย ตายได้ไงวะ <laughs> อยู่ดีๆก็ตาย โดนโดน skill พลังตัวเองเหรอ บ้าน่ะ กลับมาแล้วเว้ย โอเค ชิบหายแล้ว เหมือนมัน bug นะครับ เอ้า ใช่เลย bug ดู อะไรวะเนี่ย มัน bug แล้ว หรือเกิดอะไรขึ้น What the fruit อยู่ดีๆก็ตาย ซึ่งเอาจริงๆมันก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรายังไม่ได้ลอง นั่นก็คือเจ้า Burning Godzilla หรือว่า Godzilla ในร่างไฟนั่นเอง และผมเนี่ยก็พยายามลอง craft มันแล้วนะครับ แต่เหมือนว่ามันจะ bug และเราก็ไม่สามารถ craft มันได้ด้วย เอาเป็นว่าในคลิปนี้เราก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกัน ถ้าผมสามารถ craft ของที่ใช้ในการทำ Burning Godzilla ได้ ผมก็อาจจะมาทำคลิปแยกก็แล้วกันนะครับ แต่ในซีรีส์นี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วย DZee Gamer ขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บ